สวัสดี แฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้ Easy Band นะครับมาออกงานที่นาทองนะครับวงดนตรีพร้อมชุดเครื่องเสียงนะครับ support ลูกค้าแขกจำนวนประมาณ 600 ท่านนะครับ อันนี้ให้ชมบรรยากาศนะครับ ว่าเป็นห้องค่อนข้างที่จะกว้างเลยครับ เพราะว่าที่นี่นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 ตอนนะครับ ลูกค้าใช้พื้นที่เต็มทั้งหมด 3 ตอนนะครับ ห้องค่อนข้างกว้างเลย นะครับ เราก็มีการเซตเครื่องเสียงนะครับ เซตลำโพงด้วยกันทั้งหมดนะครับ 4 จุดนะครับ ก็คือ นี่นะครับ นะครับ จุด delay นะครับ ตรงกลางนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาที่อยู่ตรงนู้นนะครับ เพื่อที่จะให้ ด้านหลังนะครับ ได้ยินเสียงที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แบบนี้นะครับ การใช้เครื่องเสียงแบบนี้เนี่ยนะฮะจะแบ่งออกเป็นข้างเวที 2 จุดนะครับลำโพง PA นะครับมี sub ด้วย แล้วก็อีก 2 จุดที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับ delay ซ้ายขวาตรงกลาง เพื่อที่ว่าเวลาเราเร่งเสียงนะครับ เวลาจำนวนแขกเยอะๆ ถ้าเราไม่มี delay ซ้ายขวาตรงกลางเนี่ยเวลาเราเร่งเสียงเพื่อให้เสียงดังไปถึงข้างหลังเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะดังมากๆเลยครับทำให้หนวกหูแขกผู้ใหญ่ข้างหน้าหนวกหูแน่นอนครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย ได้ยินจากการเร่งข้างหน้าไหมถามว่าได้ยินแน่นอนครับ แต่ว่าด้านหน้าคือเร่งดังเกินไปนะครับ เพื่อให้ด้านหลังได้ยินเนี่ยข้างหน้ากลายเป็นหนวกหูเลย แต่ถ้าเราใช้เป็นลำโพง PA นะครับเอามาทำเป็น delay สองข้างซ้ายขวานะครับ ตั้งตรงกลางที่ผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง ด้านนี้ของห้องนะครับ เวลาเราเร่งเสียงนะครับ เสียงทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นนะครับ ดังเท่ากันทั้งหมดของบริเวณงานนะครับ เวลาเราลดเสียงนี่ก็จะลงเท่ากันทั้งหมดทำให้เสียงเนี่ยนุ่ม balance ด้านหน้าไม่หนวกหูด้วยนะครับ อันนี้จำเป็นเลยสำหรับห้องที่มีพื้นที่กว้างๆจำนวนแขก 500 600 400 คนประมาณนี้นะครับ แนะนำให้ใช้ลำโพง 4 จุดแบบนี้นะครับ เพื่อเสียงที่จะได้ไม่ดังจนเกินไปนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ อันนี้มาดูนะครับ นะฮะอันนี้ให้เห็นหน้างานกันสดๆเลยนะครับ ตอนนี้ช่างซาวของเราก็กำลังอยู่ในช่วงของการติดตั้งนะครับ เดินสาย สำหรับ ทีมนักดนตรีวงดนตรีนะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น full band 5 ชิ้น 5 ท่านนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเดินสายติดตั้งอยู่ นะครับ แล้วก็ช่างซาวของเราเป็น ต้องเรียกว่าเป็นช่างซาวด์ที่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็มีความสามารถนะครับในการด้านการปรับเสียงแน่นอนนะฮะมาถึงเนี่ยก็จะ คุยรายละเอียดกับทางสถานที่นะครับ เพื่อว่าจะได้รู้ว่าเดินสายอะไรยังไงนะครับ ตรงไหน แล้วก็ตรงไหนจะต้องแก้ต้องปรับอะไรยังไงบ้างนะครับ ไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังหาวงดนตรีอยู่นะครับ ทั้ง วงดนตรีและชุดเครื่องเสียงนะครับทาง Easy Band มีให้บริการพร้อมเลยนะครับ แนะนำจริงๆครับ มีวงดนตรีแล้วเอาเครื่องเสียงไปด้วยแบบนี้จบนะครับ ไม่ห่วงไม่ต้องกังวลเลยครับ
ตอนนี้เขากำลังเล่นตรงนี้หว่าแล้วก็อีกทีก็เดี๋ยวที่ต้อง